สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ของการเป็นใส้เลื่อนในเด็กนะครับ อ่า ใส้เลื่อนในเด็กเนี่ยนะฮะ ของโดยเฉพาะ โดยปกติแล้วโทษทีครับ โดยปกติแล้วเด็กเนี่ย บางคนเนี่ยครับผนังหน้าท้องเขาจะปิด โดยอัตโนมัตินะครับจะปิดเองนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนหรือบางคนนะครับที่มันไม่ปิดหรือมันไม่ไม่ผนังหน้าท้องไม่แข็งแรงนะครับ มันก็จะเกิดเป็นช่องนะครับ แล้วก็ ลำไส้ตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในช่องนั้นนะมันก็จะกลายเป็นปูดๆนะครับ ตัวนี้ของน้องเจ้านาเนี่ยนะครับอายุหกขวบแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นที่ขาหนีบนะเป็นที่ขาหนีบลักษณะก็จะเป็นเหมือนภาพนะครับลักษณะจะเป็นภาพแบบนี้นะครับ นะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ของผู้ใหญ่ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเป็นขาหนีบเหมือนกันนะนะครับจริงๆจริงๆมันเกิดได้หลายที่นะฮะนี่จากที่ผมไปอ่านข้อมูลมานะครับ เป็นได้หลายที่ แล้วก็ ของเด็กเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะครับเราต้องรีบพาไปหาหมอนะครับ เพราะว่า ด้วยจากของเด็กเนี่ยมันจะสามารถที่จะยืดหยุ่นได้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่รีบพาไปหาหมอเนี่ยแล้วช่องตรงนั้นมันเกิดรัดตัวนะครับ แล้วมันรัดเอาลำไส้ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดอะไรเงี้ยไม่ไปไม่ไปหล่อเลี้ยงนะครับ จะเกิดเป็นไส้เน่าได้ ซึ่งอันตรายนะครับถึงชีวิตเลยนะฮะแล้วก็ จากการที่เราจะต้องไปผ่าตัดแค่เล็กๆน้อยๆเราก็จะต้องกลายเป็นผ่าตัดใหญ่นะครับนะ แล้วใส้เลื่อนไม่สามารถรักษาด้วยวิธีอื่นได้นะครับ ยกเว้นผ่าตัดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็การผ่าตัด <coughs> เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับ นะ อ่า ประมาณนี้นะครับใส้เลื่อนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าการผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนะครับนะ <coughs> ดูจากภาพนี้นะครับ จากภาพข้างบนเนี่ยนะครับ ก็คือตัวเนี้ย น้องนะครับไปหาคุณหมอแล้วนะครับ ให้คุณหมอประเมินนะครับ พอหมอประเมินเสร็จแล้วปุ๊บ หมอเขาก็สรุปแล้วล่ะโอเคเป็นใส้เลื่อนนะครับ ถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นเด็กเขาจะผ่าอยู่ที่ประมาณ อันนี้คือผ่าโดยปกตินะ ผ่าโดยปกติไม่ใช่สองกล้องนะครับ ถ้าสองกล้องเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็อาจจะไปหาข้อมูลดูนะครับนะ แต่นี่คือผ่าโดยปกติ ของเด็กก็จะผ่าแค่ประมาณสองเซนแต่ของน้องนี่ดูท่าทางประมาณเกือบเกือบสามเซนนะ นะครับ เกือบเกือบสามเซนนะครับ ของเด็กจะใช้วิธีการเย็บ เย็บข้างในครับ ตรงผนังช่องช่องท้องเนี่ย ที่มันเกิดตรงช่องเนี่ยนะครับ เย็บไว้นะครับ แล้วก็ ปิดแผลนะครับ แต่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่นะครับเขาก็จะทำการเปิดผนังช่องท้องตรงนั้น แล้วก็อาจจะต้อง ต้องเอ่อกว้างหน่อยนะครับ เพราะว่าของผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะ ใส่ตะข่ายเข้าไปกันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้ไส้มันไหลลงมาได้อีกนะครับนะแต่ของเด็กก็คือใช้วิธีการเย็บนะครับแล้วก็เย็บปิดด้วยไหมละลายนะครับ แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะก่อนที่เราจะไปผ่าเนี่ยนะครับคุณหมอเขาก็จะมีการ บอกวิสัญญีนะครับก็คือทำงานร่วมกับวิสัญญีวิสัญญีเขาก็จะมาประเมินเด็กครับ ประเมินความเสี่ยงเพราะว่าเด็กต้องดมยานะครับ การผ่าตัดต้องดมยาดมยาก็คือการที่จะทำให้เด็กสลบโดยที่ไม่มีความรู้สึกนะครับนะ ของน้องเจ้านายไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจแบบใส่ลึกเข้าไปนะครับบางคนเขาจะใส่ลึกเข้าไปถึง ข้างในเลยนะแต่ของเจ้านายใส่แค่ แค่สั้นๆนะครับก็คือ มันอยู่ที่วิสัญญีหรือหมอดมยานะครับว่าเขาจะประเมินแบบไหน นะฮะแต่ของเจ้านายคือเขาเขาแค่ให้ยาสลบดมยาสลบแล้วก็ แล้วก็ใส่แค่ถึงแค่ช่วงช่วงนี้ครับช่วง ลิ้นไก่ช่วงเนี้ยนะครับไม่ไม่ได้แหย่เข้าไปลึกนะครับนะ ก็ดีไปนะครับถ้าแหย่เข้าไปลึกเนี่ยบางทีมันจะเกิดการระคายเคืองหรือไอหรืออะไรเงี้ยนะเวลาเราเอาออกนะครับ อ่า อ่าทีนี้หมอวิสัญญีเข้ามาประเมินเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมีการ mark นี่นะครับจะ mark ไว้ นะครับพอ mark ไว้เสร็จปุ๊บว่าตำแหน่งเนี้ยจะต้องผ่าตรงนี้ตรงนี้นะนะครับ นะพอถึงเวลาหมอเขาก็จะนัดให้มาผ่านะครับ อ่านะครับแล้วก็ คุณหมอเนี่ยก่อนจะผ่าตัดเขาจะให้งดน้ำงดอาหารนะครับ นะเขาจะมีเวลากำหนดนะอย่างเช่นอาหารหยาบเนี่ยต้องงดภายในแปดชั่วโมงนะอย่างน้อยแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับถ้าอาหารอ่อนก็หกชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกนมนะครับพวกนมก็ไม่แน่ใจหกชั่วโมงหรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับประมาณนี้เขาจะมีเวลาให้งดอยู่นะเขาก็จะแจ้งเรานะครับให้งดน้ำงดอาหารก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดนะครับ พอถึงเวลาผ่าเนี่ย นะฮะ หมอเขาก็จะนะครับเอาเด็กเนี่ยครับเอาน้องเข้าไปในห้องผ่าตัด นะครับ เอาห้องเอาห้องผ่าตัดแล้วก็ดมยานะฮะดมยาให้เรียบร้อยใส่ท่อ ช่วยหายใจตามที่วิสัญญีเขา เขาวิเคราะห์แล้วเขาพิจารณาแล้วนะครับว่าต้องใส่แบบไหนนะฮะ พอถึงเวลานั้นเขาก็จะทำการผ่าตัดนะครับ ผ่าตัดเสร็จนะฮะ ก็จะต้องอยู่ในห้องพักฟื้นผ่าตัดเนี่ยใช้เวลาของน้องใช้เวลา ประมาณห้าสิบนาทีได้ นะครับ คือเข้าไปอยู่ในห้องพักฟื้นด้วยผ่าตัดแล้วด้วยทุกอย่างเสร็จสรรพเนี่ยเข้าไปจนถึงออกมาจากห้องผ่าตัดนะ ใช้เวลาห้าสิบห้านาทีนะครับ ใช้เวลาห้าสิบห้านาทีจนออกมาจากห้องผ่าตัดนะครับ น้องก็ร้องไห้นะครับพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็คือหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเขาก็จะเลิกให้เด็กดมยาแล้วน้องก็จะฟื้นทันทีนะครับ พอฟื้นทันทีปุ๊บเขาก็จะให้อยู่ในห้องพักฟื้นซึ่งอยู่ในนั้นแหละอยู่ในห้องผ่าตัดนั่นแหละ นะครับน้องก็จะร้องไห้เพราะว่าน้องเจ็บเนาะพอตื่นขึ้นมามันก็จะรู้สึกเจ็บนะครับฤทธิ์ยาก็ยังเหลืออยู่นะครับฤทธิ์ยาดมยายังเหลืออยู่ เพียงแต่ว่ามันจะน้อยลงนะครับก็ทำให้เด็กอาจจะรู้สึกเจ็บได้นะเด็กก็ร้องไห้นะครับ อ่าแล้วพอนี้ปุ๊บเราก็ออกมา ดูอาการ ในห้อง ผู้ป่วยข้างนอกอีกนะครับ อันนี้คือคือเป็นห้องห้องเดี่ยวนะครับพอดีว่าอยู่ห้องเดี่ยว น้องก็รอดูอาการ เอ่ออยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเราดูอาการว่ามี ฉี่ปกติไหมนะครับฉี่ปกติไหมมีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นไหมความทรงจำหลงหลงลืมลืมอะไรมีไหมอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะ พิจารณาดูว่าเด็ก เป็นปกติไหมนะครับ ปรากฏว่าน้องไม่มีเอฟเฟกต์อะไรไม่มีอะไรที่มันน่าเป็นห่วงนะครับอยู่ได้ สองถึงสาม ชั่วโมงคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับ นะ แล้วคุณหมอเขาก็จะนัดมา follow up มาติดตามอาการ นะครับมาเปิดแผลนั่นแหละนะครับภายในหนึ่งอาทิตย์นะฮะในหนึ่งอาทิตย์อ่าทีนี้จะให้ไปดูนะครับว่าหลังผ่าตัด นะครับเนี่ยสามวันแรกเป็นยังไงนะครับวันแรกเป็นยังไงอ่ะดูวันแรกก่อนนะครับวันแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ตอนผ่าตัดเสร็จก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะทำอะไรไม่ค่อยได้เดินเดินได้นะครับเดินได้แต่ก็จะเดินแบบ เหมือนคนเจ็บอะเนาะเดินกระเพกกระเพกนะครับก็จะเป็นประมาณนั้น นะครับ วันที่สองวันที่สามก็เริ่มดีขึ้นนะครับวันที่สามก็เริ่มเดินได้เยอะขึ้น คือคือเราเนี่ยเป็นผู้ปกครองเราก็ต้องระวังเด็กเอานะครับเพราะเด็กก็คือเด็กเนาะ นะครับถึงแม้เขาเจ็บเขาก็จะเล่นอะนะครับบางทีเขาก็ลืมว่าเขาเจ็บนะครับ เขาก็ลืมนะว่าตัวเองกำลังเป็นแผลอยู่เขาก็เล่นเราก็ต้องคอยดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับในช่วงนี้นะครับเพื่อป้องกันมันแผลไม่มีปัญหานะครับ นะพอผ่านไป สามวันนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยน้องก็เดินได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวเลยนะครับ แล้วก็ผ่านไปสี่วันห้าวันก็เนี่ยฮะ ห้าวันก็คล่องเลยนะครับเดินป๋อเลยนะครับแล้วก็วิ่งได้ด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ควรให้วิ่งนะครับไม่ควรให้วิ่งไม่อยากให้ไม่ให้จามไม่ให้เบ่งอึแรงอะไรอย่างนี้นะครับ นะเพราะว่ามันจะเป็นการไปทำให้แผลมันปริหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับนะต้องคอยระวังนะครับ นี่ก็ครบหนึ่งอาทิตย์ไปหาคุณหมอนะครับ เนี่ยนะไปหาคุณหมอ นะครับ คุณหมออ่าให้ดูให้ดูภาพนี้ก่อนภาพนี้คือตอนที่ คุณหมอปิดแผลให้แล้วนะครับคือแผลจะเป็นการน้ำนะอาบน้ำได้ปกตินะครับ อาบน้ำได้ปกติตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ นะฮะเพียงแต่เราอาจจะต้องระวังตรงนั้นหน่อยเพราะมันเจ็บนะเราก็อาจจะ ถูแบบห่างๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ นะอันนี้คือลักษณะที่คุณหมอปิดแผลมานะครับ แล้วก็ นี่คือตอนที่ไปหาหมอ follow up นะครับแล้วก็คุณหมอเปิดขึ้นมานะครับ แผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะไหมก็ละลายแล้วนะครับ นะหนึ่งอาทิตย์นะครับก็อาบน้ำได้ปกตินะครับ นะ แล้วก็ผ่านไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ตอนนี้ก็จริงๆตอนนี้สองอาทิตย์แล้วก็ดีขึ้น ระดับหนึ่งเลยนะครับเด็กก็เล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องคอยระวังนะครับเนื่องจากว่ามันยัง ผ่านมาไม่นานนะครับเนาะอย่างน้อยต้องสัก เป็นเดือนอะนะครับนะถ้าเกิดเอาดีๆเลยคือหายดีๆเลยก็สักสามเดือนเลยนะครับหมายถึงว่าชัวร์ๆเลยนะครับนะ สองสาม เดือนนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์สำหรับ การเป็นใส้เลื่อนของเด็กนะครับเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับนะ โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับนะยังไงก็รบกวนกดติดตามแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเป็นข้อมูลที่ดีนะครับนะขอบคุณครับ